สบายดีทุกคน มื้อนี้ข้อยสิมารีวิวเปิดก่องอาหารหมาเนาะทุกคน ซึ่งพวกเฮาออเดอร์มาแต่เยอรมันเนาะทุกคน มาเบิ่งกันว่าล็อตนี้จะมีหยังแน่เนาะทุกคน ได้มาสองก่องใหญ่ๆ นี่เลยเนาะ มาเบิ่งกันว่ามีหยังแน่ แต่คือว่าหนาวแฮงเนาะทุกคน พี่เกิดเอ้ย มาช่วยเปิดแน่ เปิดอยู่นอกบ้านเนาะทุกคน สองก่องใหญ่ๆ แต่ว่าล็อตนี้พวกเฮาจะเป็นอาหารก็จะเป็นอาหารเม็ดเนาะทุกคน เพราะว่าอาหารปຽກก็ยังเหลืออยู่เนาะทุกคน แล้วก็จะมีนี่เลยนะทุกคน เขาเจ้าส่งมาแบบแพ็คมาแบบดีได้ มีอันนี้ มีฟองกันอันนั้นทุกคน นี่เลย อันนี้ก็คือเป็นแบบขนมนะทุกคน ขนมขบเคี้ยวของน้องหมา อันนี้ก็คือเป็นหูหมูนะทุกคน หูหมู หมาข้อยมันมักคือกันนะทุกคน อันนี้เป็นหูหมู มารีวิวให้เบิ่งตัวแรก อันนี้ที่สุด มาเบิ่งนี่ โอ้ย เดี๋ยวทุกคน แปลงกล้องก่อน มันบ่เห็นหมาข้อย หมาข้อยมันมาเบิ่งนำ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะทุกคน หมาข้อยมาเบิ่งนำ เพราะว่าถ้าก็อยากเข้ากล้องนะ คลิกตัวเลย นี่ อันนี้ก็คือหูหมูนะทุกคน หูหมู เอามาคลิก อันนี้ก็คือจะเป็นปอดนะทุกคน ตัวนี้จะเป็นปอด เห็นบ่ หนึ่งถุง หนึ่งถุง สองถุง อันนี้ก็คือเป็นพวกเอ็นนะทุกคน เอ็นประมาณนี้แหละ เอ็นหรือว่าคุยงัวก็ไม่รู้นะทุกคน <laughs> เพราะว่าอาหารแต่ละอย่างนี่ก็คือแบบหมาแปลกนะทุกคน นี่ อันนี้ของแถมนะทุกคน แพ็คน้อยนี่ก็คือเพิ่นแถมนะทุกคน เพราะว่าพวกเฮาสั่งหลายนะ อันนี้ก็คือเป็นเปาใหญ่นะทุกคน เป็นอาหารของหมาข้อย นี่เลย ได้มาจักถุงวะ อันนี้ก็คือจะเป็นสไบนางนะทุกคน สไบนางเขาเจ้าเฮ็ดแห้งสำหรับหมา นี่เลย ได้จักถุงวะ ที่มาเปิดวะ หนึ่ง สอง สามนะทุกคน มันจะมืดๆ เนาะ สาม สี่ ห้า เดี๋ยวจะแกะให้หมาข้อยลองชิมเบิ่งตัวหนึ่งก่อนนะทุกคน ลองชิมเบิ่งก่อน ของต้อนของฝากให้น้องหมาข้อย อันนี้ก็คือเป็นพวกขนมนะ เอิ้นง่ายๆ ก็คือขนมของน้องหมาน้องแมว ขนมขบเคี้ยว บ่แม่นอาหารหลักเด้ อาหารยั่วใจ ตัวเลย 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 มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ ตัวเลย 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 ใส่ถุงมือมันแกะยากหน่อยหนึ่งนะทุกคน มื้อนี้ก็คือเป็นมื้อที่มันมีแดดนะทุกคน อากาศก็เย็นๆ แน่หั่นแหละ อันนี้ทุกคน หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ Isst du, isst du, isst du เห็นปะ ได้ไปแล้วทุกคน หมาข้อยได้ขนมไปแล้ว ดีใจ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอันที่พวกเฮาสั่งนะทุกคน เป็นอาหารเปาใหญ่เนาะ หัวก็สิหยึงๆ หนาวทุกคน ขี้มูกย้อย เป็นอาหารเปาใหญ่ นี่เลย เนื่องจากว่าหมาข้อยมันโตใหญ่นะทุกคน นี่ หนึ่งเปา สำหรับเปาใหญ่นะทุกคน นี่หนึ่งเปา เปาเท่าไหร่วะตัวนี้ เอ๊ะ เป๋าตัวนี้น่าจะเป็น 12 กิโลนะทุกคน 12 กิโล หนึ่งเป๋า สอง สอง สองเป๋าแล้วนะทุกคน ตัวนี้นะ สอง เดี๋ยวแปะกล่องก่อน สองเป๋านี่นะทุกคน อาหารของหมาข้อย สอง เดี๋ยวจะได้เก็บอันนี้ อันนี้มันถุงกันกระแทกนะทุกคน เดี๋ยวค่อยจ่ายนี่แล้วจะขนเข้าบ้าน เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้นะทุกคน เบิ่งเป๋านี้ว่าจะมีหยัง แกะก่อนเนาะทุกคน แกะกัน หมาข้อยได้ขนมแล้วไปกินแล้วทุกคน หมาข้อยได้ขนมแล้วไปกินอยู่นั่นแหละ โอ้ย ทุกคน อาหารหมาหลายแฮงทุกคน ก็คือหมานี่มันได้กิน ผู้ใดที่เป็นทาสหมาก็จะเข้าใจนะทุกคน แบบว่าทั้งของเล่น ทั้งขนม ทั้งอาหารกินประจำจังซี่นะทุกคน ก็คือแก๊สนี้ก็จะมีแต่อันนั้นนะทุกคน ก็จะมีแต่อาหาร ก็จะมีแต่อาหารเม็ดหมดเลย ก็จะมีกันกระแทกให้นะทุกคน กันกระแทก โอ้ย เอามาคล้องหยังใส่คอ โอ้ย บ่เข้าใจเลย สี่เป๋าคิดว่านะ แก๊สนี้ก็น่าจะสอง นี่เลยทุกคน เดี๋ยวข้อยจะขนเข้าไปในสางเนาะ แกะอยู่นอกบ้านนี่แหละ เพราะว่ากระเป๋าเอา นี่ทุกคน เรียบร้อย เสร็จภารกิจ นี่เลยนะทุกคน อาหารที่เราแกะแล้วละ ได้มาสี่เป๋าเนาะ ได้มาสี่เป๋า จะเป็นยี่ห้อนี้ หมาข้อยกินเนาะทุกคน แล้วก็อันนี้ อันนี้คือขนมนะทุกคน ขนมสำหรับน้องหมา อันนี้น่าจะเป็นปอด นี่ หน้าตาปอด หนึ่งถุง อันก็กินกุ้มได้โดนเลยทุกคน แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสไบนางเนาะทุกคน เห็นบ่ มันหน้าตาเป็นรูปสไบนาง แต่ว่ามันเป็นตัวแห้งเนาะ สไบนางจะเป็นพวกเครื่องใน อันนี้มันหยังก็บ่ฮู้ น่าจะเป็นไส้ เป็นไส้นะทุกคน นี่ แล้วก็ตัวนี้ข้อยแกะให้หมากินไปแล้ว นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นหูหมูเนาะทุกคน หูหมูใบใหญ่ๆ เวลาหมากินยำกรอบๆๆๆ โอเคทุกคน เริ่มหมาข้อยมันกินขนมอยู่พุ้น ชิด ขึ้นมา แซ่บบ่ คนเดียวมันเพิ่นมันจะกลับมา เอาอีกบ่ ขนม ไป เอาอีก ไป ตัวเลย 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 พี้ พี้ บักหลายพี้ กองอยู่พี้ ขนมเจ้าน่ะ พี้ ที่สุด พี้ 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 กองอยู่พี้ มันได้กลิ่น มันมาดมๆ มาดมๆ อีกบ่ อยากมืดๆ นะทุกคน โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ข้อยก็มาเปิดกล่องอาหารที่พวกเฮาสั่งมาแต่เยอรมันเนาะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไป ถ้าผู้ใดมักหมาข้อยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ก้องคลิป